สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมา test Windows 11 แล้วก็ Windows 10 ในการเล่น Yulgang นะครับ ว่ามันต่างกันขนาดไหน หลังจากเมื่อวาน Windows 11 เพิ่งเปิดตัวไป แต่อันนี้เป็นเวอร์ชัน beta นะครับ ก็คือเป็นเวอร์ชันที่หลุดออกมาครับ ผมลองเอามาลงแล้วก็มาลองมา run test ให้ดู ต้องบอกก่อนว่าทั้งสองเครื่องที่ทุกคนเห็นอยู่นี้เป็นเครื่องจำลองนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อน ก็คือมีทั้งหมดแปด thread เท่ากันนะครับ ตัว ซี พี ยู ส่วนตัวแรมจะมีสี่จิกเท่ากันครับ ไม่ต่างกัน นี่ก็สี่จิกนะครับ นี่ก็สี่จิก อ่า เครื่องฝั่งซ้ายนี่จะเป็น Windows 11 นะครับ นี่ครับผม เป็น สิบเอ็ด Pro เครื่องฝั่งขวาจะเป็น Windows สิบ Pro นะครับผม ตัวนี้ผมอัปเดตแล้วทั้งคู่นะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุด แล้วก็ ทั้งสองเครื่องทุกอย่างเหมือนกันหมด อยู่ในเครื่องเซิร์ฟเวอร์เดียวกันหมด ความลมความร้อนอะไรจาก ตัวเดียวกันหมดเลยนะครับ เพราะว่าผมพยายามทำให้มันเหมือนกันมากที่สุดนะครับผม แต่ต่อไปนี้เดี๋ยวเราลองไป login Yulgang กันดีกว่า โอเค โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราลองไป เข้าลอง ใช้งานดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไร โอเค ผมลืมบอกนะครับผมว่าทั้งสองเครื่องไม่มี จี พี ยู นะครับ เพราะเนื่องจากทั้งสองเครื่องอยู่บนเซิร์ฟเวอร์ มันไม่มันไม่สามารถรัน จี พี ยู ได้ครับ และทั้งสองตัวละครที่ผมสร้างเป็นฮันกวางนะครับผม เป็นเลเวลหนึ่งเท่ากันครับ อืมทำไมถึงผิดวะ โอเคเข้าได้ละ เดี๋ยวลองเข้าไปห้องหกนะครับ เดี๋ยวเราลองไปยืนแถวๆกบดูดีกว่า ว่าจะเป็นอย่างไรวะ โอเค เดี๋ยวเราลองดูนะครับ ตอนช่วงเวลาโหลด แต่ตัวนี้จะโหลดก่อนนะครับ ตัวซ้ายมือจะโหลดก่อน ซ้ายมือนี่เป็น Windows 11 นะครับ ดูจากด้านล่างได้เลยครับ สวยงาม อืม เรื่องแรมผมว่า Windows 10 อาจจะทำได้ดีกว่าหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะเป็นมุมมองแบบ Bird Eye นะครับ เพราะว่าเราจะได้ ตัดกราฟิกรอบๆด้านออกให้หมดครับ ต้องบอกก่อนว่ามันไม่มี จี พี ยู นะครับเนาะ มันจะจะใช้ ซี พี ยู render ทั้งหมดเลย โอเค เดี๋ยวเราลองดู ซี พี ยู ตอนนี้ ทั้งสองตัวโหลดเสร็จแล้วนะครับ ตัวแรมนี่ผมค่อนข้างเชียร์ Windows 10 นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวแรมจะทำได้ดีกว่า ส่วนตัว ซี พี ยู อาจจะเท่าๆกันหรือเปล่า ทั้งสองเครื่องตอนนี้ ดูครับ ตัวตรงนี้ครับ ปิดหมุนจอก่อน ก็คือประมาณ มันจะเท่าๆกันเลยครับผม เออ เผลอๆ Windows สิบ อาจจะทำได้ดีกว่าหรือไม่ก็ มันเลื่อมๆกันสักเปอร์เซ็นต์หนึ่งอะครับ ตอนนี้ อันนี้ผมต้องบอกก่อนนะว่า Windows สิบ เป็น Windows ประมาณว่า เบต้าครับ ตอนนี้เขายังไม่ปล่อยออกมานะครับ ถ้าใครอยากลองใช้ก็ลองไปหาโหลดมาเล่นเล่นได้ แต่ไม่ควรลงเครื่องจริงนะ หรือไม่ก็อีกอย่างหนึ่ง อาจจะต้องลองไปเล่นตัว Preview ดูครับ เห็นเขาบอกว่า Preview จะปล่อยอาทิตย์หน้า ไม่แน่ใจว่ามาจริงหรือเปล่า ชอบเลื่อนด้วย อืม เท่าที่ดูแล้วผมรู้สึกว่าตัว Windows 11 นี่น่าจะ มากกว่าเปอร์เซ็นต์หนึ่งหรือเปล่า เช่นตัวนี้ เจ็ดสิบเก้า ตัวนี้จะ แปดสิบ ตัวแรมนี่ก็จะกิน มากกว่ากันประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมขยายให้ดู เดี๋ยวขอขยับไปหน่อยนะครับ จะได้เห็นชัดๆ โอเค เดี๋ยวเราดู ซี พี ยู กันได้เลยครับ เอ๊ะ ตอนนี้รู้สึกว่า Windows 11 อาจจะลดลงเยอะกว่าหรือเปล่า บางครั้งมันก็มากกว่า บางครั้งก็น้อยกว่านะครับ อาจจะยังวัดไม่ค่อยได้ แต่เท่าที่ผมสังเกตนะ คือมันเห็นไม่ชัดเจนเท่าไหร่ คือมันไม่ได้แบบลดทั่วไป เช่นแบบลดไปต่างกันสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย มันอาจจะนิดนึงอะครับ อาจจะต้องรอ Windows 11 เขาพัฒนาเสร็จก่อนหรือเปล่า หรือไม่เป็นไปได้ว่า Windows 11 อาจจะใช้แกนกลางที่เป็น Windows สิบ ทุกอย่างเลย แล้วก็แค่ปรับปรุงหน้าตา กับ เพิ่มเติมอีกพวก พวก ออปชันต่างๆ อะไรอย่างนี้ ตอนนี้เราก็ยังไม่ฟันธงครับ ต้องรอจนกว่ามันจะออกมา อืม ตอนนี้ตัวนี้ก็จะไปประมาณ เจ็ดสิบสาม ตัวนี้อยู่ หกสิบเก้า อะไรอย่างนี้ ถ้าให้ผมเลือกตอนนี้นะ ผมก็จะยังเชียร์ Windows สิบ อยู่ดีนะครับ อันนี้เราเทียบกันระหว่าง สิบ สิบเอ็ด กับ สิบ นะครับ Windows อื่นไม่เกี่ยวนะครับผม อ่า รู้สึกว่าตอนนี้ ฝั่งนี้จะได้ทำได้ดีกว่านะครับ ฝั่ง Windows สิบ น่าจะ ค่อนข้างชัดเจนหรือเปล่า ฝั่งนี้ก็จะกระโดดขึ้นไปหน่อย ต้องบอกว่าสองเครื่องนี้ใช้เน็ตเดียวกันด้วยนะครับ เน็ตเดียวกัน ฮาร์ดดิสก์เดียวกัน ฮาร์ดดิสก์นี่เป็น RAID หนึ่งครับ แรมก็อันเดียวกันครับผม หกสิบสี่จิก แล้วตัดแบ่งมาอย่างละสี่จิกครับ ซี พี ยู จะเป็น ซี พี ยู Xeon นะครับผม อันนี้เป็น Home Server ของผมเอง อาจจะพูดได้ว่าตัว Windows สิบ นี่ มันลดลงไปประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม เปอร์เซ็นต์หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกันชัดๆ ก็ยังเห็นไม่ค่อยชัด ถ้าให้ผมแนะนำตอนนี้เลยก็สุดท้ายก็น่าจะจบที่ Windows สิบ ครับ อย่าเพิ่งไปลอง Windows 11 อาจจะลองเล่นได้แต่ไม่ควรใช้เครื่องจริงนะครับ น่าจะเพียงพอเท่านี้ครับผม งั้นเดี๋ยวผมขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ